อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
วิเคราะห์ก่อนเกม จิ้งจอกสยามบุกรังเจ้าป่า 3 คะแนนสำคัญจะตกเป็นของใคร 14 มกราคมเวลา 22 นาฬิกา ณ สนามซิตี้กราวด์ ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 15 ของตารางมี 17 คะแนน ลงเตะ 18 เกม ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 9 ยิงได้ 13 เสียไป 34 นอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานในลีกยังไม่ค่อยจะดีนัก อันดับก็ยังไม่ปลอดภัยจากโซนตกชั้น มีโอกาสจะร่วงลงไปได้ทุกเมื่อ แต่ฟอร์มการเล่นในลีกช่วงหลังกลับมาดีขึ้น เก็บ 1 คะแนนมาได้จากเชลซี และบุกไปคว้าชัยชนะจากเซาท์แฮมป์ตันมาได้ ส่วนเกมล่าสุดลงเล่นในศึกคาราบาวคัพเสมอวูฟแฮมป์ตันไป1-1 ก่อนจะดวลจุดโทษชนะทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงในฤดูกาลนี้เลย แต่สิ่งที่ยังน่าเป็นห่วงคือเกมรุกยิงประตูกันได้น้อย นักเตะขาดประสบการณ์และยังเป็นดาวรุ่งซะส่วนใหญ่ ผลงานจึงไม่สม่ำเสมอ มักจะมีเกมที่ดีและแย่สลับกันไป ความพร้อมของนักเตะ โอมาริชาร์ด มุซา นิกาดิเก้ ชิคูคุยาเต้ วิลลี่โบลี่ เจสซี่ลินการ์ด เป็นกลุ่มนักเตะที่บาดเจ็บทั้งหมดไม่สามารถลงช่วยทีมได้ นอกจากนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของเนโกวิลเลียม และเตโออโวยินี่ 2แข้งตัวเก่งที่พลาดลงสนามเมื่อเกมที่แล้ว ส่วนตำแหน่งอื่นยังคงใช้นักเตะชุดเดิม นำโดยเลนานโรดี้ เรอันเยส โอลองมองกาล่า แบนเดลจอห์นสัน และมอร์แกนกิฟไว้ ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 13 ของตารางมี 17 คะแนน ลงเล่น 18 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 11 ยิงได้ 26 เสียไป 31 เลสเตอร์ซิตี้ผลงานในลีกยังไม่ดีขึ้นแพ้มา 3 นัดติดต่อกันแล้ว อันดับอาจจะอยู่ตรงกลางตาราง แต่มีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่ 2 คะแนนเท่านั้นยังไม่ปลอดภัย ล่าสุดลงเล่นในบอลถ้วยทั้ง 2 รายการ FA คัพเก็บชัยชนะผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีม ส่วนถ้วยคาราบาวคัพบุกไปพ่ายกับนิวคาสเซิลตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย จากนี้ต้องมาเน้นในเกมลีกเป็นหลัก เบรนแดน ร็อดเจอร์ยังประสบปัญหาขาดนักเตะหลากหลายคนทำให้มีตัวเลือกค่อนข้างจำกัด ตัวสำรองส่วนใหญ่ก็ยังไม่ดีพอที่จะช่วยเปลี่ยนเกมได้ รูปเกมจึงดูเหมือนเร่งไม่ขึ้น อีกจุดที่ต้องระวังคืออย่าเสียประตูก่อน หลายเกมที่ต้องตกเป็นผู้ตาม มักจะกลับมาไม่ได้ ความพร้อมของนักเตะ แรนเบอร์ทราน จอห์นนี่ อีแวน เจมส์ จัสติน ริคาโด เปเรรา บูบาการี ซูมาเล่ และเจมส์ แมดดิสันบาดเจ็บลงมาได้แน่นอน เจแนนเดียวเบอรี่ฮอลก็เป็นอีกคนที่หายไป 3 เกมแล้ว อาจจะฟิตไม่ทันเกมนี้ด้วยซ้ำ แต่ก็พอจะมีข่าวดีอยู่บ้าง เมื่อเดนิส บลัดและอายุเซ่ เปเรสอาการดีขึ้น มีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ คู่นี้สถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดใกล้เคียงกันมาก ผลัดกันชนะไปคนละ 2 และเสมออีก 1 ส่วนการเจอกันนัดแรกในฤดูกาลเลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 จากการจบสกอร์ที่เด็ดขาดมากกว่า แต่สถานการณ์ปัจจุบันใกล้เคียงกันมากนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูจะมีวิธีการเล่นที่ลงตัวกว่าเดิม และกำลังฮึกเหิมจากการเข้ารอบบอลถ้วย ส่วนทางด้านทีมเยือนเลสเตอร์ การขาดตัวหลากหลายคนทำให้คุณภาพเกมลดลงไปเยอะ เกมรุกสร้างโอกาสได้น้อยและไม่เด็ดขาดเหมือนเดิม เทียบฟอร์มกันแล้วตอนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ดีกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำ ไม่น่าจะถึงขั้นแพ้คาบ้าน โอกาสจะจบลงด้วยผลเสมอแบ่งแต้มกันไปจึงมีสูงที่สุด ผลที่คาดฟอเรสต์จะเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 0-0